สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับรถ MG 6 นะครับผมลูกค้าเข้ามาทำการเพิ่มจอ Android นะครับก็เดิมๆของรถนะครับก็จะมีจอข้างบนกับวิทยุนะครับตอนนี้ก็ใช้งานไม่ได้นะครับผม จอข้างบนเนี่ยก็มืดสนิทไปเลยใช้งานไม่ได้ แล้วก็รถนะครับมีกล้องมองหลังด้วยก็ จอเดิมเสียนะครับก็มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับใช้งานอะไรไม่ได้หลังจากเปลี่ยนจอ Android ไปแล้วเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับหลังจากที่ติดตั้งจอ Android ไปแล้วครับเป็นจอ Android KANZEN นะครับผม เดิมๆของรถเนี่ยก็จะมีกล้องมองหลังด้วยเดี๋ยวเรามาเริ่มส่วนของกล้องมองหลังก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นกล้องเดิมของรถเลยนะครับทำงานปกตินะครับผมก็จอเดิมใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็รวมมาอยู่ที่เดียวที่จอ Android เลยครับเรื่องระบบเสียงหรือว่าจะเป็นภาพนะครับก็มาอยู่ที่จอ Android แล้ว คืนเกียร์ไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาจอ Android นะครับผม เพลงก็ฟังได้ปกตินะครับเสียงออกปกติเลย control พวงมาลัยได้ปกติ นี่นะฮะ นี่ โอเค อันนี้จะเป็นหน้ารวมแอปนะครับแอปต่างๆก็สามารถโหลดเพิ่มได้ใน Play Store นะครับ นี่นะฮะใช้งาน Google Map สั่งการด้วยเสียงได้นะฮะ Fashion Island โอเคนะฮะกดเส้นทางไป ก็จอตัวนี้นะครับสเปคนะครับก็เป็นสเปคเริ่มต้นนะครับ
มุ่งไปทางทิศใต้ ไปตามซอยหมู่บ้านมโนรมย์ 4
แรม2 นะครับ
ซอยเลียบคลองสอง 9 เข้าสู่ถนนเลียบคลองสอง
ROM 32นะครับผม CPU 1.6 GHz นะครับ ก็ถือว่าเป็น สเปคในงบประหยัดนะครับผมต่อไปก็จะเป็นส่วนของ การเล่นวิดีโอนะครับผม วิดีโอนี่นะ ถ้าเรามีหนังมีเพลงก็สามารถเสียบ USB นะ USB จะอยู่ใต้เก๊ะนะครับผมก็สามารถเสียบ แล้วก็เปิดดูหนังฟังเพลงได้เลยนะครับนี่อันนี้จะเป็นตัวอย่างวิดีโอนะฮะถ้าเรามีไฟล์ หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยเพิ่มเสียงลดเสียงนะฮะ นี่ control พวงมาลัยได้ปกตินะ ระหว่างเราดูอะไรอยู่ดูหนังอยู่นะฮะถ้าเราเข้าเกียร์เนี่ย แอปพลิเคชันก็จะไม่ตัดนะครับผมก็ยังทำงานปกติแค่ drop เสียงลงมานะครับ นี่ ก็สามารถแบ่ง2หน้าจอได้นะครับกด เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตรงนี้ฮะเอาวิดีโอไว้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็น Google Map แบบนี้เลยนะฮะ แบ่ง2หน้าจอนะครับผม หรือว่าเราจะไม่ดูวิดีโอละแล้วก็ปัดไปอย่างนี้ได้ แต่ว่าเรายังไม่ได้ปิดแอปพลิเคชันนะฮะมันก็ยังทำงานอยู่นะครับผมก็ทำการเคลียร์ไป โอเคนะฮะ วิทยุก็ฟังได้เหมือนเดิมนะครับผม ใช้ ตัวสัญญาณเดิมของรถเลย เป็น FM เดิมของรถเลยนะครับนี่ รับได้ทุกคลื่นนะฮะ นี่ โอเคนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจครับอยากติดตั้งจอ Android นะครับของ KANZEN นะครับก็สามารถติดต่อร้าน Thaicar-shop ได้หรือว่าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับสวัสดีครับ